พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 103 ลำดับที่ 19 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 25 กันยายน 2559 มีชื่อเรื่องว่า อย่าเลือกกรรมชั่วติดตัวเราไป
วันนี้เป็นวันที่ 25 กันยายนพุทธศักราช 2559 วันนี้เป็นวัน อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกันยาเป็นวันทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีอย่างพวกเราเคยทำทุกเดือน แต่ว่าเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนสุดท้าย เป็นเดือนออกพรรษาเป็นวันกฐินก็คงจะยุ่งเหยิงวุ่นวายแต่ถึงยังไงคุณชายกับ คณะกรรมการอาจารย์เจริญบอกว่าก็ยังยึด อาทิตย์สุดท้ายของเดือนคือคงจะเป็นเดือน วันที่30กำมังนะแต่ถึงยังไงก็ วัดกฐินวัดป่าบ้านตาดเป็นวันที่22นะคณะสัตยาญาติโยม22ตุลา วันเสาร์ที่22ตุลาแต่กฐินวัดป่านาคำน้อยกฐินสามัคคีเหมือนกันนะ เป็นวันที่23ตุลา เป็นวันอาทิตย์ตรงกับวันปิยะด้วยวันที่23เป็นวันปิยะนะ ก็คงจะหยุดต่อไปอีกสักวันหนึ่งหยุดชดเชย อันนี้เขาขอแจ้งข่าวให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน ให้ได้รับรู้รับทราบว่ากฐินวัดป่าบ้านตาดเมื่อไร ทางว่าหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวก็เหมือนกับว่า กฐินวัดป่านาคำน้อยของหลวงพ่ออินเนี่ย เป็นวันที่เท่าไหร่เนาะทำไมไม่เห็นท่านมันไม่เห็นท่านบอกท่านขี้ตนีทีเหนียวไม่อยากจะให้เราไปกับมั่งท่านจึงไม่บอก ถ้าบอกมาก็เหมือนกับ หลวงพ่ออินขอแผ่ขอพวกเราแล้วเนี่ยอยากจะให้พวกเราไป ทั้งสองคำเนี่ยนะคณะสัตยาญาติโยมทั้งบอกทั้งไม่บอกเนี่ยก็สุดแท้แต่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะ ถ้าสะดวกพอไปได้ก็ดีไปทัศนศึกษาดีกว่าอยู่ในบ้านในเรือนของพวกเราถ้าพอไปได้นะ ถ้าว่ามันไปไม่ได้ก็ไม่ควรจะไป ควรจะอยู่นะทำบุญที่สวนแสงธรรมของเราเนี่ยนะทุกเดือนก็จะมีการ ทอดผ้าป่าอยู่แล้วขอให้พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมทุกหมู่เหล่านะให้ความใส่ใจสนใจ แต่ปีนี้ก็ ข่าวนี้ก็นี่แหละสวนแสงธรรมของเราก็ มีค่าใช้จ่ายนะคณะสัตยาญาติโยมอย่างพวกเราท่านทั้งหลายมาในวันนี้ละ ทั้งพัดลมหมุนหมุนอย่างนี้ แล้วก็แสงสว่าง แล้วก็วิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน น้ำทุกหยดทุกหยาดล้วนแล้วแต่เป็นเงินพี่น้องประชาชนทั้งหมดนั่นแหละ นี่แหละการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อทำบุญไปแล้ว เราพวกเราเสียสละลงไปแล้วนะ ก็เป็นประโยชน์ต่อสวนแสงธรรมของเราเป็นสาธารณประโยชน์ ตรงไหนที่มันขาดเหลือขาดตกคณะกรรมการก็จะได้ ช่วยกันดูแล เสนาสนะ อย่าง ของพ่อมาคราวก่อนฝนตกอย่างแรง น้ำท่วมขึ้นไปถึงกุฏิของพระ และทำไงก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำนะ จะสูบได้ยังไงก็ต้องใช้ไฟ ช่องไฟเพราะไฟแล้วก็กินเงินเท่าไหร่ท่าน บางทีมันก็หน้านี้มันก็ได้ใช้ค่าไฟเยอะเหลือเกิน เพราะอะไรเพราะว่าสูบน้ำออกจาก ที่ลุ่มสวนแสงธรรมของเรามันเป็นที่ลุ่มเป็นแอ่ง เป็นดินล้อมรอบทั้งสองทั้ง สามสี่ทิศแหละเหมือนกับเราอยู่ในหนองน้ำบึงหนอง อย่างนั้นแหละถ้าอย่างนั้นแหละสวนแสงธรรมของเราขณะนี้ เพราะนั้นจะต้องได้ใช้เครื่องสูบ อันนี้ก็จะต้องได้จตุปัจจัยจตุปัจจัยมีความจำเป็นนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานเพราะนั้นวันนี้พวกเราที่มาร่วมมารวมกัน ถ้าควรจะเสียสละคนละมากคนละน้อย แต่ว่าถึงยังไงก็ตามนะเมื่อเสียสละลงไปก็ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะ แต่ถ้าไม่ทำบุญทำทานเฉลยหลวงพ่อก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่ถ้าทำบุญทำทานจนหมดตัวจนเกินไป อันนั้นก็ทำแบบไม่คิดไม่อ่านก็ดีถ้าเสียสละอย่างนั้นพอเสียสละแล้วก็ไปบวชเป็นลูกศิษย์ไปบวชเป็นพระกับหลวงพ่อซะอย่างดีนะแต่เพราะเสียสละนะ ไม่ต้องห่วงหาอะไรเสียสละนะแต่ถ้าว่าเรายังมีครอบมีครัวอยู่เราก็ต้องการทำบุญทำทานแล้วก็ต้องได้คิด แบ่งกินแบ่งทานคนโบราณเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะถ้าไม่ทำบุญทำทานจะเลย อนาคตของเรามืดบอดนะ อนาคตมืดบอดเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีอานิสงส์ไม่มีผลบุญ เกิดมาพบหน้าชาติหน้าก็ทุกข์ยากอย่างเก่าเนี่ย เลี้ยงหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็ทั้งยากเพราะอะไรเพราะอานิสงส์ทานไม่มี เพราะนั้นเรื่องการทำทานอย่ามองข้ามนะคณะทาญาติโยมลูกหลานถึงจะนั่งภาวนาก็เถอะนะ ถ้าหากว่าพวกเราไม่ได้มีอานิสงส์ในการทำบุญทำทาน อานิสงส์ทานไม่มีในครั้งพุทธกาลพระในครั้งพุทธกาลอย่างพระพายะทารุจริยะเนี่ย ท่านได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าเพียง3 บาทพระคาถาเนี่ย3 บาทก็คือ3คำพูด พาหิยะ ท่านจง ให้อย่าให้ความสำคัญในการรู้และการเห็นของท่าน อย่าให้ความสำคัญในการรู้และการเห็นของท่าน เพียงพูดเท่านั้นพระพาหิยะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วท่านี้พระพุทธองค์ก็มองดูอีก พาหิยะเนี่ยเขาเคยได้ทำบุญทำทานไหมไว้ไหมในอดีตชาติเนี่ย ไม่มี พอไม่มีพระองค์บอกว่าพาหิยะ เธอจงไปเสาะแสวงหาอัฐบริขารคือบริขารบาทจีวรซะก่อนครบซะก่อนเธอจึงบวชนะ ทั้งที่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ท่านไม่ได้ แต่ก่อนมีแต่ท่านเร่งภาวนาอย่างเดียวบิณฑบาตมาฉันแล้วก็ภาวนาที่จะขนขวายดูแลหมู่พวกเพื่อน เรื่องอัฐบริขารเรื่องการเป็นอยู่ท่านไม่เคยคิดเลย มีแต่ภาวนาลูกเดียว แต่พอท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พระพุทธองค์ก็บอกว่าไม่มีบุญบารมีในการสงเคราะห์อนุเคราะห์ท่านผู้อื่นเพราะนั้นพระองค์จึงบวชด้วยเอหิภิกขุไม่ได้แต่ตามปกตินะถ้าหาว่าผู้ใดสำเร็จได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลและพระองค์ก็ว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวไว้ดีแล้วนะเพียงแค่นั้นบริขารลอยมาทางอากาศเลยมาสวมใส่เข้าไปท่านก็เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาในเดี๋ยวนั้นอันนี้เรียกว่าบวชด้วยเอหิภิกขุ แต่พระพาหิยะนี่ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านพระองค์ก็มองดูอดีตกรรมของพระพาหิยะไม่มีบุญบารมี ที่ได้เคยทำบุญทำทานไว้ในอดีตชาติ เพราะนั้นพระองค์จึงบวชเอหิภิกษุไม่ได้ก็บอกว่าเธอจงไปแสวงหาบริขารให้ครบซะก่อนนะเธอจึงบวชนะพาหิยะนะ นี่แหละอันนี้จากนั้นมาพระพาหิยะก็ เดินออกมาหน่อยหนึ่งวัว แม่ลูกอ่อนก็เลยขวิดชนเข้าไปในท้อง พาหิยะก็เลย มรณภาพลงไปตาย พอตายในข้างถนน พระพุทธเจ้าบิณฑบาตกลับออกมามาเห็นคนลุมดู แต่ในพระพุทธองค์บอกว่า ดูก่อนพระสงฆ์ทั้งหลาย พวกเธอต้องหาตะแคร่ ออกไปหาม พาหิยะออกไปสู่วัดป่าเชตวัน พระสงฆ์ก็เลยได้ หาตะแคร่ในละแวกนั้น ก็หามพาหิยะขึ้นบนตะแคร่จากนั้นก็หามศพสรีระของท่านไปสู่วัดป่าเชตวัน พระองค์บอกว่า พระสงฆ์ก็ถามว่าพระพาหิยะเนี่ย ท่านได้ทำขั้นไหนหนอพระเจ้าข้าที่ท่านยืนฟังธรรม พระพุทธองค์บอกว่าพาหิยะเขาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในขณะที่เขายืนฟังธรรมเราตถาคตในถนน โอ้ทำไมเขาจึงได้สำเร็จเร็วนักพระเจ้าข้า พระพุทธองค์บอกว่าอย่าไปว่าเร็วหรือช้า คำพูดใดก็ตามถึงจะเป็นพูดคำเดียวแต่กินใจเข้าใจได้ พร้อมที่จะปล่อยวางทางด้านจิตใจอันนี้พาหิยะเขาได้ฟังคำพูดคำตรัสของเราเท่านั้นเพียง 2-3 บาทพระคาถาเขาก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้น นี่แหละเธอเป็นพระอรหันต์แล้วนะเป็นพี่ชายของพวกเธอท่านทั้งหลาย นี่แหละอันนี้ก็คือผู้ที่ได้เป็นพระอรหันต์นี่ก็คือเป็นพี่ชาย พวกที่ยังอยู่ในปอกไข่ยังเป็นน้องพระองค์บอกว่าไข่กระเทาะปอกไข่คือไก่ตัวนั้นแหละเป็นพี่โม จำนวนไก่ไข่ที่อยู่ไก่ที่อยู่ในไข่เนี่ยยังอยู่ในฟองนะอันนั้นเป็นน้อง เนี่ยนะพาหิยะนั่นท่านกระเทาะ ฟองไข่ออกแล้วท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้วนี่แหละสรุปแล้วคือหลวงพ่ออยากจะพูดเน้นจุดที่ว่าอานิสงส์แห่งการทำทานเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคณะสัตยาญาติโยมเราอย่ามองข้ามในการทำทานถึงจะรักษาศีลก็ใช่ต้องมีทานเป็นพื้นฐานต้องมีทานต้องมีศีลแล้วก็ต้องมีภาวนาถ้าว่าเรา มีทานมีศีลมีภาวนาถ้าว่าเราไม่พ้นทุกข์ในชาตินี้นะ ถ้าเราพ้นทุกข์เราไม่มีปัญหาจบไปเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องทานเรื่องศีลแต่ถ้าว่าเรา ยังไม่พ้นทุกข์ในชาตินี้ เรื่องอานิสงส์ทานอานิสงส์ศีลจะต้องได้พึ่งพาอาศัย พึ่งพาอาศัยอานิสงส์ทานจะต้องหล่อเลี้ยงพวกเราเกิดมาพบใดชาติใดก็จะเป็นผู้ไม่อดไม่อยากอานิสงส์ศีลคุ้มครองไปเกิดณสถานที่ใดศีลคุ้มครองจะไม่มีขโมยโพยโจรมาลังแกเบียดเบียนพวกเราเพราะอานิสงส์ศีลคุ้มครองเพราะนั้นอานิสงส์ทานอานิสงส์ศีล คุ้มครองพวกเราเกิดมาพบใดชาติใดก็จะเป็นผู้ไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ยากลำบากเพราะอะไรเพราะอานิสงส์ศีลอานิสงส์ทานคุ้มครองเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะได้มาในวันนี้ก็มาเพื่อทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล พวกเราถึงจะมากหรือน้อยก็สุดแท้แต่นะ แต่ถึงจะไงก็ควรจะมีนะ ควรจะเสียสละคนละมากคนละน้อยเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อบำรุงสวนแสงธรรมของพวกเราอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนที่สวนแสงธรรมเนี่ยก็ ค่าใช้จ่ายก็หลายเงินพอสมควรค่าไฟนะ ก็เราประกาศทำให้กับพี่น้องประชาชนได้ยินได้ฟังคือธรรมเทศนาขององค์หลวงตาเพราะนั้นพวกเราในฐานะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะให้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถึงยังไง โค้งสุดท้ายของพวกเราบุญกุศลนั่นแหละจะเป็นเครื่องเกื้อกูลหนุนพวกเรา พวกเราจะอยู่นานไปสักเท่าไหร่ นี่อันนี้ก็ หลวงพ่อไม่ใช่เอาความตายมาขู่กันนะเพียงแต่ชี้ประเด็นให้ฟังว่าพวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทชีวิตของพวกเรานี่นะไม่เที่ยงแท้แน่นอนเหมือนกับน้ำค้างอยู่ใบบัวน้ำลมมากับโชคมาเมื่อไหร่ ใบน้ำก็ตกลงจากใบบัวเมื่อนั้นนี้ก็เหมือนกันชีวิตของพวกเรา อย่างหลวงพ่อเนี่ยอยู่เดียวเนี่ยวันนี้จะได้ขึ้นเครื่องบินเครื่องบินอาจจะตกก็ได้ใช่ไหมเครื่องบินตกเคยมีไหมเราก็เคยได้ยินมากมามากต่อมากถ้าขี่รถนั่งรถไปรถชนรถเฉียวก็ได้ถ้าเรานอนอยู่ดีๆ หัวใจวายตายก็มี นั่งไปที่ไหนตายก็มีนั่งตายก็มีนอนตายก็มีเดินตายก็มี มีหมดทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง สรุปแล้วก็คือชีวิตของพวกเราหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้เพราะนั้นพระพุทธองค์จึงพระพุทธเจ้าจึงท่านจึงว่าอย่าตั้งอยู่ในความประมาทให้ประกอบคุณงามความดีนะคุณงามความดีนั่นแหละเมื่อพวกเราล้มหายตายจากเวลาใดไปเวลาใดบุญกุศลนั่นแหละจะเป็นเพื่อนสอง ถ้าว่าเราทำบาปบาปก็จะเป็นเพื่อนสองของพวกเราอีกเหมือนกันนะ ไปสู่ปรโลกภายภาคหน้าเกิดมาพบใดชาติใดบาปให้ผลเกิดมาพบหน้าชาติหน้าหูหนวกตาบอดบ้าใบเสียจิตเป็นบ้าไปอีกแต่เนี่ย ทุกเป็นคนทุกคนจนอีกเพราะอะไรเพราะบาปให้ผลถ้าบุญให้ผล เกิดมาพบหน้าชาติหน้าไปเกิดในตระกูลรวยสติปัญญาคล่องแคล่ว มีอะไรพูดจาพาที เป็นผู้มั่งมีสีสุขร่ำรวย ร่างกายเสร็จสวยงดงามญาติพี่น้องญาติโกโหติกามีแต่คนดีเพราะกรรมดีพาไปถ้ากรรมชั่วพาไปมันอีกแบบหนึ่งนะคณะทาญาติโยมเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายได้มาพบมาเจอ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้มาเจอมาพุทธมาพบพระพุทธศาสนาแล้วควรจะประกอบคุณงามความดีคิดดีทำดีพูดดีนะ ถ้าว่าพวกเราคิดดีทำดีพูดดี กรรมดีจะให้ผล ตนเองนั่นแหละจะมีความสุขความเจริญ ในทางภพนี้ชาตินี้และปรโลกภายภาคหน้ามีแต่เจอแต่ของดี ถ้าหากว่าเราทำกรรมชั่ว กรรมชั่วจะให้ผล เกิดชาตินี้ก็เถอะเมื่อเราทำกรรมชั่วลงไปติดคุกติดตารางอีก ตายไปภพหน้าชาติหน้าก็นะ เป็นบ้าใบ้เสียจิตอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะกรรมชั่วให้ผล เพราะนั้นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้เชื่อกรรม กรรมคือการกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำชั่วแล้วจะดีได้อย่างไร ทำดีแล้วจะชั่วได้ยังไงเพราะนั้นพวกเราควรจะทำแต่กรรมดีอักตังดุกตังเสยโยปัชชาตปฏิดุกตังกรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าเพราะกรรมชั่วเมื่อทำลงไปแล้วกรรมชั่วให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง นี่แหละวันนี้ก็พวกเราได้มาทำกรรมดีนะคณะทาญาติโยมเมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรขณะที่พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรพวกเราก็อุทิศส่วนกุศลต่อบรรพชนคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเราดวงวิญญาณท่านตกทุกข์ได้ยากอย่างไรก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเรา ในเมื่อ เราทำบุญไปแล้วจากนั้นเราก็จะได้ทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนเพื่อดูแลบำรุงสวนแสงธรรมของพวกเราเนี่ยนะล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลวันนี้พวกเรามาร่วมมารวมกันเพื่อ สร้างบุญสร้างกุศลมาสร้างบารมีของพวกเราสรุปแล้วก็เหมือนกับพวกเราไปทำงานห้างสรรพสินค้าละวันนี้ เราไปทำห้างสรรพสินค้าบางผู้ก็เป็นผอ.เป็นผู้อำนวยการเป็นพนักงานแต่ละแผนก ก็สุดแท้แต่พอทำเสร็จแล้วก็เงินเดือนก็เข้ากระเป๋าใครกระเป๋าเรานี้ก็เหมือนกันนั่นแหละพวกเรามาสร้างบุญสร้างกุศลเมื่อเรามาทำแล้วมาทำบุญไปแล้วนะบุญกุศลก็เข้าสู่จิตใจของพวกเรามากน้อย เฉลี่ยไปตามบุญกุศลที่พวกเราได้กระทำเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะเกิดมาทั้งทีชีวิตได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ประกอบคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจไม่ถึง100 ปีละต่างคนต่างไปกันแล้วนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ